การกฐินก็คือวันลอยกระทง สิ้นสุดการการละทานก็คือทอดผ้ากฐิน ทอดได้วัดละหนึ่งครั้งเท่านั้น วัดบุญใหญ่ของเราก็ทอดในวันสุดท้ายก็คือวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวล งานที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เพราะผ้าสามผืนที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าพระสงฆ์ เรียกว่าไตรจีวรส่วนท่านจะไปพิจารณาเป็นผ้ากฐินก็สุดสุดแต่ท่านผืนใดผืนหนึ่ง เมื่อถวายผ้ากฐินเสร็จแล้วเรียบร้อย โยมทุกคนทุกท่าน ผลหมากรากไม้ข้างๆที่โยมนั่งเฝ้า ห้ามแตะโดยเด็ดขาด เพราะเป็นของสงฆ์ ถ้าอยากได้โยมมาบูชาเอา กี่บาทเจ้าอาวาสก็ไม่ว่า แต่อย่าแย่งกัน ธงอยู่ข้างบนศีรษะ เสร็จพิธีแล้วอย่าลืม ถ้าอยากได้มาบูชาเอา ส่วนธงใหญ่ก็มีเจ้าภาพประสงค์ที่จองไว้เสร็จเรียบร้อย ส่วนธงเล็ก ธงเล็กข้างบนนี้
เจ้าคณะตำบลสูงเนิน เจ้าอาวาสวัด โสติติวนารามวัดป่าสูงเนิน แล้วก็ พระอาธิการเกียรติศักดิ์สุขกาโมเจ้าวาดวัดบุใหญ่พระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพ ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน แล้วก็ ทางคณะเจ้าภาพด้วย ก็ทุกท่านทุกคนในวันนี้ก็เราจะได้พร้อมเข้าสู่พิธีการ ถวาย กฐินสามัคคี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตอนนี้ก็จะติดน้องพร้อมแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลานะฮะตอนนี้ก็ขอเชิญ คุณพรเทพยางงามนะครับประธานใช่ไหมครับ เชิญครับผม คุณพรเทพจะทุกจากพระรัตนตรัย นะครับขอความที่เชิญครับผม พี่น้องทุกท่านทุกคนพนมมือ
ต่อไปเราก็จะ
กาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ภะเย
สัพพันโทนเรนตังปริทานุภาวสตารกตุ ติ ปริตวานเม ตังสเมตาปทัน ตาอเวเกตติตาปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมตรุเปกิเรติกรตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคทวตุมิ เคเต โอมาจยันตุเทวาทระทระวิสเมยกคันตปนา กา ติทันตาสันติเกยังมุเนวรวัจนังสาธุเมสุนัน ตุ ธรรมสวนาคโรอายัมทัน ตา ธรรมสวนาคโร อายัมทัน ตา ธรรมสวนาคโร อายัมทัน ตา เอาก็มามาก่อนนะครับมาเดี๋ยวผมจะพา ว่าตามผม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศลนี้ ข้าพระเจ้า ตั้งใจถวาย ผ้ากฐิน แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้ได้มหาสมบัติไหลมาเทมา เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในชาตินี้และในชาติหน้า ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีอายุขัยยืนยาวนาน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวที่มีคุณธรรม ให้เป็นบังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม ขอความปรารถนาทั้งหมดของข้าพเจ้า จงสำเร็จผล โดยเร็วพลัน ตามวันถึงที่สุด แห่งธรรมะนี้เถิด
ท่านเชิญกล่าวเลยครับ ให้เจ้าภาพเจ้าทาง ได้ไหม นะโมอีกรอบหนึ่งนะครับนะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สัพปริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ
สังฆ
โอโนชยามะ
โนชยามะ
สาธุโนภันเต
โนภันเต
สังโฆ อิมัง
อิมัง
สัพปริวารัง
สัพปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวา
ปฏิคเหตวา
จะอิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
เสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัครตุง อมหากัง ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโห ตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
ขอข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ท่านรับแล้ว จงการกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานของพระธาตุที่บริวารนี้เป็นของคุณพรเทพ คุณแนนนายงาม คุณพระหริคุณหริพัฒน์มงคลชาติคุณละวีพุ่มพื้นและอุบาสกอุบาสิกาบ้านบุญใหญ่ทั้งสองหมู่ที่บ้านหมู่เจ็ดและหมู่สิบสี่ ผู้มีศรัทธาอุตสาหะ น้อมนำมาซึ่งทานกฐินแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิสาธุของท่านในวันนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาในนภาอากาศและส่งเป็นที่แก่คุณสงฆ์ จะได้ที่ต้องตกลงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งให้ทำกฐินทานวัตถุ ตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำ อาจารย์ ผู้รู้พระบรมอธิบายผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายพรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยสติปัญญาวิบูลย์มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการมีวัตถุเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำสถานปฏิสถานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงที่เห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระอาจารย์กิติศักดิ์สุภากาโมเจ้าอาวาสวัดบุใหญ่แห่งนี้เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถอาจเพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในก้ามทางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ขอจงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเถิด
สาธุ ถ่ายรูป อ่า ถ่ายรูปกันไหนล่ะที่สอง จะจับเออ
ติดต่อหันมานี่นิดนะครับ
อ่ะ
ทีละทีละเจ้าภาพนะครับ
ตรงนี้เรียนเชิญเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ทุกวันนี้แชะตรงนี้ เพราะว่า แม่น้ำลำคลอง ห้วยลองคลองบึง วันนี้ก็สร้างแล้วเหลือทะเลอย่างเดียว ถ้ามีทะเลก็นิดหนึ่ง ถ้ามีทะเลก็ขึ้นจะดี เป็นยังไงก็ต้องขออนุโมทนา กับเจ้าภาพ แล้วก็ในส่วน ของในภาพรวม กฐินเราก็เตรียมใน ท่านก็จะเตรียมของอีกมานะครับ ก็ พวกเรา อย่าคิดว่ากฐินนั้นเป็นแค่ผ้า แต่ปัจจัยนั้นเป็นตัวสำคัญในการทะนุบำรุงพุทธศาสนา พอพุทธศาสนาอยู่ได้ดำรงอยู่ได้เราก็ปัจจัยนี่แหละ ในการที่จะต้องไป ปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆเช่นว่ากุฏิ ศาลาโบสถ์ สิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยในเรื่องของวัตถุปัจจัยที่พวกเราได้น้อมนำมา ถวายเป็นส่วนของกฐิน ส่วนกฐินเพราะฉะนั้นในคืนนี้ก็เป็นในส่วนที่พวกเราทั้งหลายได้ไปทำกันต่อไปก็ถวายพระป่าไปยกถวายพระป่าก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะว
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ปังสกุลจีวรานิสัพปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสกุลจีวรานิสัพปริวารานิปฏิคานันตุอัมหากังจีครตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าป่า ผ้าบังสกุลและจีวรของทั้งคำบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าป่าผ้าบังสกุลและจีวรของท่านของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ
ได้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  ได้ได้ที่ปัน ยอดเลย น้ำมัน เพราะว่ามันมันลึก อิมังบังสุลจีวรังสังสังเมหังปาปุนาติอิมังบังสุล วาง หมดหรือยัง ปลาปลาหมดยัง ต้นมีอีกไหมมีปลาปลาอิมังบังสุลจีวรังสังสังเมหังปาปุนาติอิมังบังสุลจีวรังสังสังเมหังปาปุนาติอิมังบังสุลจีวรังสังสังเมหังปาปุนาติ
น้องบอก
บุญของที่มาบุญของเรา อืม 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 ก็อยู่รับก็เทวดาไปอย่างเด้อ นะ เทวดาไปอย่างเด้อ อย่าก็อย่าลืมนะโยมถึงเจ้ากรรมนายเวรเด้อเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรม อืม อืม
ใครลูกไหนก็ถวายลูกนั้นเลยโยม วางลง เออ สิบหกนาฬิกายังไม่องค์ประชุมเพลิง อ่าให้มันเอามา ผู้ใดถวายข่อยจะถือเลขสามตัวมาเนี่ย
วันนี้ก็ลอยกระทงเลยเด้อวันนี้วันนี้ลอยกระทง นะ เอาเวียนเทียนด้วยความลงทุน
สามตัวประมาณไปแล้ว
ปีปีนี้เป็นพิเศษเพราะว่าสร้างบ่อ สร้างสระสร้างบ่อ เออ สร้างบ่อสร้างสระไว้ในรอบรอบ พุทธาวาส นี่ สร้างบ่อสร้างสระไว้รอบพุทธาวาส คือโบสถ์นั่นแหละ เราจะมาลอยลอยกระทงกัน คือไม่เคยเห็นเราก็จะมาเห็น เราไปลอยตรงที่พุทธาวาสนี่คือการบูชา บูชาที่แท้จริงก็คือบูชา พุทธาวาสสถานที่ที่พุทธองค์ทรงประทับ การลอยกระทงนี้ต้องตั้งใจดีเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวต้องตั้งใจดีๆ เพราะว่าส่วนที่การบูชานั้น เราบูชา รอยบาทแห่งพระศาสดาที่ประทับไว้ณแม่น้ำนามานที แม่น้ำนามานทีที่พุทธองค์ทรงประทับรอยเท้าไว้ รอยบาทท่านไว้ แม่น้ำนามานทีเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่างมากมาก อย่างมาก โมเปียงเนาะพาไป ที่พระก็อยากจะได้ เพราะว่าขอ พระสงฆ์ท่านก็จะได้ทำสังฆบาทของท่าน ใน รักษาโรคจิตถอนทุกข์ใจ ไม่ต้องซื้อหรอกนะภาษายิ้ม เพียงทำใจให้อิ่มก็อยู่ได้นี่ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มไว้เพราะว่าใจจะสดชื่น พออย่างอ้อ เลยละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์ นิสัยส่งผลนิพพานไม่นานไกล เกษมสันแสนสุขทุกข์ไม่มี นี่เรียกว่าทานศีลภาวนาอย่าเลยละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์ นิสัยส่งผลนิพพานไม่นานไกล เกษมสันแสนสุขทุกข์ไม่มี เพียงกันรับพร ยะถาวาริวหา ปูราปะริปุเรนติสา เอวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุสังกัปปา จันโทปนะโทยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะ